สวัสดีค่ะ พวกเราสามคนมาจากโรงเรียนบวรวิทยาสองนะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่าเครื่องเตือนระดับน้ำวิกฤตค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชยานันท์บุญสอนค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิสริน ไม้เมฆค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงวนิช นันเฉลิมล้นค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน โครงงานนี้สร้างขึ้นเนื่องจากสมาชิกในกลุ่มของเรานั้น ได้เห็นวิกฤตน้ำท่วมในครั้งที่แล้วแล้วว่ามีคนมีหลายคนที่ข้าวของเสียหายบ้านเรือนเสียหาย เนื่องจากน้ำท่วมเพราะเก็บของขึ้นไม่ทัน เพราะว่าน้ำท่วมน้ำนั้นขึ้นในเวลากลางคืน ซึ่งเราไม่สามารถทราบได้ว่าน้ำมันขึ้นแล้ว สมาชิกในกลุ่มเราจึงได้สร้างเครื่องเตือนระดับน้ำวิกฤตนี้ขึ้นมาค่ะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเพื่อให้เครื่องเตือนระดับน้ำวิกฤตนี้ใช้งานได้จริง สอง เพื่อประยุกต์ให้ใช้ใช้งานได้แบบระดับน้ำที่ต่ำกว่าปกติ สาม ออกแบบวงจรให้ใช้งานได้กับแสงกับแสงอาทิตย์ สี่ เพื่อฝึกการทำงานเป็นกลุ่มค่ะ สมมุติฐาน เครื่องเตือนระดับน้ำวิกฤตและเครื่องเตือนระดับน้ำที่น้อยกว่าปกติให้ใช้งานได้จริงและใช้งานได้มีประสิทธิภาพ ขอบเขตการสร้างเครื่องเตือนระดับน้ำวิกฤตนี้ เราหาวัสดุจากท้องจากที่ท้องถิ่นและที่หาได้ในตลาดเพื่อประหยัดต้นทุน ระยะเวลาเราใช้ระยะเวลาในการสร้างสิ่งประดิษฐ์นี้ สาม สัปดาห์ สถานที่โรงเรียนบวรวิทยาสองค่ะ
วิธีการทดลองค่ะ วิธีการทดลองเนี่ยเรานำหนึ่งคือโครงโครงสร้างเราเรานำเศษเหล็กจากเศษเก้าอี้แล้วก็เศษเหล็กจากโต๊ะของที่โรงเรียนนะคะ มาเชื่อมต่อกัน แล้วพ่นสีให้สวยงามค่ะสองปริมาณปริมาณกระบอกปริมาณวัดน้ำนะคะ เราจะใช้เป็นสองขนาดนะคะ คือเป็นขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กที่อยู่ข้างในนี้ ซึ่งขนาดใหญ่เนี่ยเราจะทำการเจาะร่องนะคะ เพื่อให้เข็มวัดปริมาณเนี่ยสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้ได้ ส่วนท่อขนาดเล็กนะคะ เราก็จะใส่ไว้ในนี้แล้วก็เป็นตัวไม่ให้เข็มเนี่ยมันไหลลงนะคะ แล้วก็การทำการจุดอุยอุดหัวเอาไว้นะคะ เพื่อลดการเสียดสีของท่อนะคะสามลูกลอยนะคะ เราจะใช้เป็นขวดพลาสติกใสนะคะ แล้วก็เจาะเจาะน็อตบนฝาค่ะ แล้วก็แกนนะคะ แกนเราใช้เราจะใช้เป็นเหล็กเส้นมีความยาวประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ ข้อสี่วงจรนะคะ อันนี้คือการอันนี้คือเป็นวงจรการต่อไฟฟ้าที่สามารถดูได้ในรูปเล่มนะคะ วงจรไฟฟ้าเนี่ยเราใช้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่มีขนาด สิบสอง โวลต์ ซึ่งต่อเข้ากับซึ่งจะชาร์จพลังงานเข้ากับแบตเตอรี่โดยผ่านตัว control charge นะคะ ซึ่งแบตเตอรี่ก็จะอยู่ในนี้ แล้วก็จะมีหลอดไฟ แล้วก็ตัวโยกสามทางนะคะ ตัวโยกเนี่ย ถ้า ถ้าเราโยกโยกตัวโยกขึ้นปุ๊บ ทีนี้เราก็จะ มันก็จะเป็นตัวโยกตัวโยกถ้าลงโยกขึ้นก็จะเป็นการโยกเตือนที่แบบว่าน้ำขึ้นสูงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็จะมีสัญญาณเตือนอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเรายกกดลง ก็จะเป็นการเตือนว่าน้ำน้ำนี่มันน้อยกว่าปกตินะคะ
ขั้นตอนการทดลองนะคะขั้นแรกเนี่ยเราต้องมาโยกสวิตช์สามทางนะคะว่าเราจะเอาให้มันระดับน้ำขึ้นหรือน้ำลงค่ะและขั้นแรกเราจะเอาเป็นน้ำขึ้นก่อนนะคะเพื่อของเราค่ะก็จะตักน้ำเนี่ยใส่เข้ามาในถังนี้ค่ะในถังนี้ก็จะมีตัวลูกลอยอยู่นะคะลูกลอยที่เราใช้ก็จะเป็นขวดพลาสติกค่ะ ที่ติดไว้กับเหล็กอันนี้นะคะสาเหตุที่ขวดพลาสติกลอยได้เนี่ยเกิดจากการแรงพยุงของเหลวค่ะและให้สังเกตดีๆนะคะ เจ้าตัวเข็มอันนี้เนี่ยพอมีน้ำลงลงไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆขยับขึ้นมานะคะ มันจะขยับจนมาถึง limit switch ตรงนี้ค่ะเพื่อกดสวิตช์เพื่อที่จะให้เจ้าเข็มนี้ของเราทำงานค่ะ น้ำมันจะค่อยๆขึ้นไปค่ะ พอมันขึ้นจนถึง limit switch นะคะ ก็จะมีแสงไฟออกมาแล้วก็จะมีเสียงสัญญาณร้องค่ะว่าน้ำเนี่ยมันเกินระดับที่มันเรากำหนดแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเลื่อนสวิตช์ลงมาด้านล่างค่ะ เพื่อเป็นเตือนว่าน้ำเนี่ยมันลงแล้วค่ะ เจ้าตัวเข็มนะคะ มันก็จะค่อยๆลงมาค่ะ เพื่อปรากฏ limit switch ตัวนี้ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของการทำงานของระบบนี้ดีกว่าค่ะ ก็คือมันจะมีแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ส่งพลังงานมาที่ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ค่ะ แล้วก็มันก็จะส่งไฟเข้ามาที่ หลอดไฟกับลำโพงค่ะ โดยการที่หลอดไฟและลำโพ เนี่ยจะทำงานนะคะคือต้องให้เข็มเนี่ยกดลงไปที่ limit switch ก่อนค่ะทั้งสองตัวนี้ถึงจะทำงานค่ะ นี่นะคะพอมาถึงปุ๊บมันก็จะมีเสียงร้องแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีแสงไฟออกมาค่ะ สรุปผลการดำเนินงานนะคะ เครื่องตัวนี้สามารถใช้ได้จริง แล้วก็เราได้ลองทดลองใช้ก่อนหน้านี้เราทั้งหมด ห้า ครั้งค่ะ แล้วก็เราได้ลองวัดเสียงนะคะ ว่าระยะห่างประมาณ ห้า เมตรค่ะว่า น้ำขึ้นเนี่ย มันสูงว่าเสียงเนี่ยมันดังทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ได้ค่าเฉลี่ยมาว่า ห้าสิบจุดหก เดซิเบลค่ะ ส่วนน้ำลงเนี่ยได้ค่าเฉลี่ยที่ ห้าสิบจุดสี่ เดซิเบลค่ะ
สรุปผลจากการทดลองแล้วเราสรุปผลได้ว่า เครื่องเตือนระดับน้ำวิกฤตและเครื่องตรวจระดับน้ำน้อยกว่าปกตินั้นใช้งานได้จริง และจะมีเสียงเพื่อเตือนภัยและมีแสงสว่างออกมา จะได้เป็นประโยชน์กับการใช้งานตอนกลางคืนค่ะ
อภิปรายนะคะเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ใช้แสงโซลาร์เซลล์นะคะเป็นตัวให้ไฟฟ้าทั้งหมดในทำงานค่ะ เป็นการประหยัดพลังงานอีกแบบหนึ่งค่ะ แล้วก็อุปกรณ์วัสดุที่เราใช้เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาด หรือว่าเป็นสิ่งของเหลือใช้ที่อยู่ในบ้านเราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ค่ะ ประโยชน์ที่เราจะได้รับนะคะทำให้เรามีเนี่ยเครื่องสัญญาณเตือนแบบนี้ค่ะอยู่ในบ้านของเรา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักการต่อวงจรโซลาร์เซลล์แล้วก็แผงวงจรไฟฟ้าค่ะ
ข้อเสนอแนะนะคะ เครื่องเครื่องเตือนระดับน้ำวิกฤตเนี่ยการเตือนแบบอ่าน้ำน้อยกว่าปกติเนี่ยสามารถใช้งานได้จริง โดยใช้กระบอกปลานะคะ คือจะเขาจะเตือนว่า น้ำอ่ะมันแห้งกว่าปกติ คือน้ำน้อยกว่าปกติ และจะทำคือมันเกิดมันทำให้ให้ปลาตายได้ง่ายค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ